สิ่งมีชีวิตมีหลายแบบ แบ่งตามลักษณะให้น้องแยก ถ้าฟังดีๆจะรู้แน่ๆ มาเรียนรู้กันเลยนะจ๊ะ กลุ่มที่หนึ่งคือกลุ่มพืชมีคลอโรฟิลล์สร้างอาหารเองได้เคลื่อนไหวได้แต่เคลื่อนที่ไม่ได้เช่นแตงกวามะพร้าวกล้วยกับส้ม มีสีเขียวสบายตา กลุ่มที่สองคือกลุ่มสัตว์ไม่มีคลอโรฟิลล์อาหารต้องหามาแต่ว่าขยับได้วิ่งได้ว่ายน้ำได้ คนสุนัขปลากระดิกกระโดดกลุ่มสัตว์เคลื่อนไหวเก่งจริงใช่ไหมล่ะ กลุ่มที่สามคือไม่ใช่พืชและสัตว์ บางชนิดช่วยย่อยสลาย บางชนิดสร้างอาหารได้บางชนิดสร้างไม่ได้ บางชนิดเคลื่อนไหวเคลื่อนที่ได้ บางชนิดไม่ได้ เช่น เห็ด รา จุลินทรีย์ แบคทีเรีย จำแนกกันได้สามกลุ่มพอดี พืชสัตว์ ไม่ใช่พืชและสัตว์ เรียนรู้ไว้ใช้ในวิทยาศาสตร์ จำแนกสิ่งมีชีวิตไม่ยากเลยใช่ไหม